สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านพี่เอกนะครับ มาดูปลาหมอสี วันนี้พี่เอกไม่อยู่นะ ปลากระบะนี้สวย โทษนะครับ กระบะนี้เท่าไหร่ครับ 200 กระบะนี้สวยเลยนะครับ เป็น Flower Horn ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยว มองไกลๆตัวนี้หัวใหญ่มากเลย มีปลามุกด้วยนะครับตัวนี้ ในถุงที่มัดไว้เป็นยังไงบ้าง โอ้ตัวนี้อยู่ข้างนอกถุงนะ ตัวสั้นหัวใหญ่นะครับ ก็ตัวนี้เหมือนช็อตเลยนี่นาใช่ไหมเนี่ย 250 บาท อ๋อไม่ทรงสั้นเฉยๆนะครับ ไม่ถึงกับช็อต วันนี้พี่เอกไม่มาเหรอครับ
เขามาครับแต่เขา
อ๋อ เดินไปไหนไม่รู้เหมือนกัน โอ้สวัสดีครับ อันนี้คือโอ้ปลา Flower Horn ไซส์นิ้วหนึ่งมั้งเนี่ย ไซส์เล็กเลย ขายยังไงครับเนี่ย
ขายตัว10 บาทพอค่ะ
อ๋อ ขายตัว10 บาทเองเหรอ เป็น Flower Horn นะครับ เป็นลูกปลารวมแบบไซส์เล็กนะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ปลายังไม่ได้ฟอร์มนะครับ เป็นลูกปลารวมนะ ตัวละ10 บาท ถ้าแบบนี้ล่ะครับ
ขาย180ค่ะ
180อ๋อ180 บาท ตัวนี้มุกขึ้นหัว ตัวนี้ออกไปทางมุกนะครับ เอามาต่อที่ด้านในกันเลยนะครับ สวัสดีครับ <laughs> ขออนุญาตชมหน่อยนะครับ
เช้าเอามาเยอะเลยเมื่อเช้า
อ๋อ เมื่อเช้ามีคนมาเยอะเลย โอ้ ตัวนี้ ไม่มีราคาติดไว้ เป็นปลาแดง Flower Horn นะครับ อ๋อ ตัวนี้นี่มีราคาอยู่ 400 บาท ตัวนี้เป็นมุกนะครับอ๋อเป็นลูก F แหละอย่างนี้ เป็นกำฟานะครับเป็นลูก F ด้านบนเป็น Flower Horn นะครับทรงกระชับเลยตัวนี้จะออกกว้างๆหน่อยนะหัวก็ใหญ่ด้วย เป็นปลาแดงนะครับติดไว้300อะ ราคานะหน้าตู้300ตัวนี้ขายแล้วจ้า เป็น GB นะครับแดงท้ายเหลือง มุกแผ่น มุกเส้นใหญ่โทษทีนะครับเป็นมุกหัวเส้นใหญ่นะครับ ข้ามหัวข้ามหน้าโอ้เข้าปากด้วย ขายไปแล้ว ตัวนี้ลดราคาแล้วนะครับจาก 1,800 เหลือ 1,500 นะครับ นี่ให้ดูราคาชัดๆ 1,800 ขีดค่าเหลือ 1,500 บาท ด้านบน300 บาท ปลาประมาณ4นิ้วนะครับ Flower Horn เป็นปลาแดงมุกขึ้นหัว ตัวนี้350อ้าวไม่ตามเลยอ่ะจะโชว์ให้ดูซะหน่อย <laughs> ไม่ตามเลย GB 3,500 นะครับนี่ครับราคา 3,500 บาท แดงท้ายเหลืองเหมือนกันนะครับ นี่นะครับกำฟ้า 1,900 บาทนะครับ หัวใหญ่ดีเลยนะ คอกเดียวกันนะครับตัวนี้หัวใหญ่กว่าตาขาวด้วย คู่นี้ตัวละ 1,900 บาทนะครับเป็นปลาชุดเดียวกันเลยนะครับคอกเดียวกัน กำฟ้าสวยครับหัวใหญ่ด้วย แล้วก็ตัวนี้เมื่อกี้สอบถามพี่เขาว่าเป็นซินนะครับ โอ้มุกตัวนี้ ขึ้นหัวสวยเลยนะครับ ดู ราคาอยู่ที่ 1,800 บาทนะครับ ตู้นี้เป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับพอดีพี่เขาว่าตอนเอามาปลาสวยพอเอามาลงร้านปุ๊บแล้วหัวยุบก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเอามาใส่รวมกันอย่างเงี้ยแล้วขาย200 บาท ใช้ได้เลยนะครับ เครื่องดีสีดีด้วยในบางตัวเลยนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นกัมฟานะ พี่เขาว่าตอนเอามามันมีหัวแล้วพอเอามาลงตู้แล้วมันยุบก็เลยขายรวมออกอย่างนี้เลย200 บาทนะครับใครสนใจมาตักได้เนี่ยตัวเนี้ยก็น่าสน เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ร้านพี่เพน Crossbreed นะครับเดี๋ยวขออนุญาตที่อ๋อมีลูกค้าอยู่ ดันดูด้านหน้าก่อนแล้วกันเนาะ กัมฟา F2 นะครับตัวนี้ โอ้ด้านล่างสวยนะครับ เข้ามาในร้านพี่เพนแล้วนะครับ Flower Horn 800ตัวนี้ 1,600อ๋อกัมฟา หน้าดุมากตัวนี้ สีดีนะครับ ใช้ได้เลยแต่หน้าดูดุจังเลยตัวนี้
ใช่ตัวนั้นอะทรงเขาจะเป็น เหมือนทรงกัมฟาทรงกัมฟาเนี่ย
1,600 บาทนะครับ
มันเป็นการจินตนาการที่มองแล้วรูปร่างปลามันจะเป็นทรงสี่เหลี่ยม
ตัวนี้หน้าคล้ายๆกันน่าจะเป็นชุดเดียวกันนะครับ
ผ้านะคะ ลักษณะทรงกัมฟา นะคะ ประมาณนี้
โอ้ตัวนี้ Flower Horn 2,000 โอ้โหมาร์คเข้มปัดเลย มุกข้ามหัว ตัวนี้น่าจะเป็น F2 อ๋อใช่ครับเขียนติดตู้ไว้ F2 ราคา 2,500 บาทนะครับ ตัวนี้ 2,000 บาทตาขาว
คราวที่แล้วน้องมาถ่ายตัวนี้มีแต่คนถามจะซื้อสภาพนี้จะซื้อ
<laughs> โหดมากเลยพี่มุก
ได้โหค่ะ
อันนี้คือหายเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
อันนี้หายเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่หายเรียบร้อยเพียงแต่พี่รอหัวเขาขึ้นมาเต็มฟอร์มเหมือนเดิมคือหาย
อ๋อ
99% แล้วแค่รอหัวมันขึ้นมาปกติ
รอหัวคืน
ใช่ค่ะ
โหดเลยนะครับตัวนี้ <laughs> ทั้งมุกทั้งสีสุดๆเลย
ตัวนี้ตอนแรกพี่เคยคิดจะส่งประกวดเมื่อวันที่19นั่นแหละ
อ๋อ
พอดีเขา drop
อืม
หัวแบบนั่นเลยอ่ะพี่ก็เลยไม่ได้ส่งตัวนี้มันมีตำหนิเหงือกอ่อนอ้าเลื่อนแลบทั้งสองข้างเลย
อืม อ่า
เหงือกอ่อนทั้งสองข้างเลยค่ะแต่น้องแมนที่เขาประกวดปลาน้องน่าจะรู้จักอยู่แล้ว
อ๋อใช่ใช่ ครับ
พรเทพศรีธรรมอ่ะเขาบอกพี่ส่งได้ครับ ส่งได้ตัวเนี้ยแล้วตอนที่มาลงตู้ใหม่ๆเขาสวยมากแต่ตอนนี้เขา
อืม
drop ความสวยไปเยอะมากเลย
อืมรอหัวคืนสภาพก่อนแต่ว่า 99%คือหายป่วยแล้ว
ใช่ ค่ะ
ปลาไซส์ใหญ่สวยนะครับแต่ละตัว ตัวนี้ F2 เหรอ ผมมองนึกว่า F1 ด้วยซ้ำนะเนี่ย นี่นะครับ F2 3,000 บาท ผมมองนึกว่า F1 ว่าทรงเป็นหัวลักบี้นะครับหมายถึงหัวมันแบบ มันเป็นวงรีนะครับหัว F1 ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับ เนี่ยคล้ายๆอย่างเงี้ย F1 เนี่ยหัวจะเป็นลักษณะเนี้ย 2,000 บาทเท่ากันนะครับ ใหญ่จริง ตัวนี้น่าจะเกิน10นิ้วประมาณ11นิ้ว10-11นิ้ว ขอชมหน่อยนะครับ
ครับวันนี้นั่งรอลูกค้าจากช่อง Zing's Day โดยเฉพาะเลย
โอ้โหนั่งรอโดยเฉพาะเลย
ครับ
ไม่ออกไปด้านหน้าเลย
ไม่ออกเลยครับเพราะลูกค้ามาตอบคำถามอย่างเดียวเลยครับ
<laughs> ลูกค้ามาตอบคำถามอย่างเดียวเลย
ไม่หรอกเพราะว่าเขาซื้อไปกันครบแล้วไงมาก็ซื้อทุกคนเลยอ่ะ
อืม อันนี้เป็น F2 เหรอครับพี่
ใช่ครับอันนี้จะเป็นตัวคลาสสิกนะรายละเอียดดีนะมีสอง
อืม
อาจจะเป็นปลาแบบคนละบล็อกกับที่เล่นอยู่
ข้างล่างเหรอพี่ใช่ไหมฮะ
ตัวที่สองเนี่ยครับตัวข้างล่าง ตัวนะฮะตัวที่นั่นแหละนะ
อ๋อ อ๋อพี่เปิ้ลชี้ให้ดูคลาสสิกนะครับตัวที่สองตัวนี้ แดงดีจังเลย
ได้รายละเอียดได้เครื่องได้มีบล็อกนะ แต่หัวตันๆหน่อยนะ หัวมันอั้นๆไม่เหมือนระเบิดนะ
หัวอั้นๆพี่เปิ้ลบอกหัวจะอั้นๆหน่อยนะครับหัวไม่ได้ระเบิดเป็นลูกนะ
แต่พวกนี้มันได้รายละเอียดมันจะสวยตามตัว นะ
อืม โอ้ในห้องพี่เปิ้ลอากาศค่อนข้างอ้าวนะครับ
ครับ
ปลาน่าจะดีดี ร้อนเลยแหละ
ก็ร้อนอ่ะ
ร้อนเนาะ ปลาน่าจะขึ้นดีเลย
ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ก็ได้ดีอ่ะดีนะ
โอ้ตัวจองนี้ก็สวยนะครับ
ใช่ ตัวนี้มันผมว่ามีโอกาสลอกนะเพราะว่าติดเขม่าเนี่ย ก็คือถ้าลอกก็คือเนื้อแดงทั้งตัวเลย
อ๋อ
ใช่ไหมฮะมันมีโอกาสขึ้นบ้าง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 เนี่ยดำๆเนี่ยผมเคยเห็นหลายตัวแล้ว
พี่เปิ้ลว่ามีโอกาสลอก อืม
มันจะมีขึ้นบ้างก่อนแล้วเนี่ยมันก็จะเปิดลอก
อืม
แต่ลอกอาจจะไม่ถึงลอกแบบนี้นะแต่มันเปิดผิวแดงเลยทั้งตัวเลย
อ๋อ ตัวนี้เมื่อกี้เห็นพี่เปิ้ลมาแตะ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 
กำลังไต่ลงท่อ
อาทิตย์นี้ของร้านพี่เปิ้ลขายราคาเดียวกันนะครับ เฉพาะครึ่งล่างนะครึ่งล่างเนี่ยตั้งแต่ชั้นกลางลงมาเนี่ยครับชั้นล่างเนี่ย700นะครับทั้งร้านเลยพี่เปิ้ลบอกยกเว้นครึ่งบนนะครึ่งบนกำกับราคาไว้1,500นะครับ 1,500หมดเลย แต่มีตัวนี้น่าจะราคาสูงสุดแล้วใช่ไหมพี่
ครับ
GB ตัวนี้อยู่ 2,500นะครับ สีดีขึ้นเยอะเลย อุ้ย <laughs> ตื่นผม ตัวนี้ก็สวยใช้ได้นะครับ รูปทรงเขาออกไปทาง Flower Horn ส่วนใหญ่แล้วนะครับแต่ว่าก็ยังพอดูออกอยู่ว่าเป็นกัมฟาลูก F เนาะ แต่ติดไปทาง Flower Horn ละ รูปทรงและหัว ถ้าติดไปทางกัมฟาจ๋าๆก็จะเป็นตัวเนี้ยที่พี่เปิ้ลแนะนำนะครับ แบบนี้ผมชอบนะคือเขาออกไปทางกัมฟาชัดเจนแบบ จ๋ามากเลยอะ <laughs> แต่หัวดูทรงจะอั้นๆนะครับเหมือนที่พี่เปิ้ลอธิบายเลย อาจจะเป็นโหนกเนื้อโตตามไซส์อะไรอย่างนี้นะครับหัวไม่ได้เป็นลูกใหญ่เหมือน Flower Horn พี่เปิ้ลมีปลานำเสนอนะครับเปิดร้านให้ดูเลย
ซ่อนไว้หลายร้านครับ
ซ่อนไว้หลายร้านอ้อแล้วก็พี่เปิ้ลกำลังเดี๋ยวเสียงดังประตูพี่เปิ้ลกำลังจะเปิดร้านใหม่อยู่ตรงเจเจอีกนะครับ เดี๋ยวพี่เปิ้ลทำร้านใหม่เสร็จเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู หลายร้านเหลือเกินพี่เปิ้ล
ครับ
<laughs> อุ้ยตัวนี้
เนี่ยนี่ผมจะ
ใสๆเลย
หัวมันล้นดิ
อันนี้มันคือ F อะไรครับพี่
ผมดูแล้วน่าจะเป็น F3 นะ
F3 เหรอ
F2 ดิ F2 เนี่ย
เออ F2
หัวมันเบี้ยวนะ
อ๋อเอียงซ้าย
เอียงซ้ายเพราะว่ามันใหญ่จัดไง
<laughs> หัวเบี้ยวนิดนึงนะครับแต่ปลาสีสวยนะ เป็นลอก GB นะครับ
เครื่องมันสวยมากเลย
เครื่องใหญ่
เครื่องใหญ่ ไม่ได้เปิดแฟลชไฟ
เดี๋ยวพี่เปิ้ลกำลังหาไฟเปิดอยู่ <laughs> มาแล้วไฟเริ่มมาแล้ว
เอาไฟ
ฝั่งนู้นคนละฝั่งพี่ โอ้ด้านในก็มี GB ลอกข้ามหัวด้วย
เนี่ยตัวนี้ก็สวย ผมหาไฟไม่เจอ
เอ๊ะอันนี้เป็น flower เหรอครับพี่ ทรงกระชับสั้นๆอันนี้เป็น
ใช่ครับ
flower horn นะครับ
อันนี้ทรงเป็น power สั้นแต่สวยนะ
สวยสวย เปิดแล้วฝั่งนี้ จองโอ้มีแต่จอง นี่พี่เปิ้ลต้องการนำเสนอตัวนี้นะครับเนี่ย มีราคาไหมพี่เดี๋ยวแจ้งราคาให้เลย
ตัวนี้ขอสัก 4,000 นะ
4,000 นะครับตัวนี้อุ้ยหัวมันแปลกเนาะ
ใช่
หัวมันเหมือน
หัวมันล้นยื่นมาข้างหน้า
มันยื่นมาข้างหน้าเลยอ่ะ
แต่มันเอียงไปข้างไงเห็นปะ
เอียงใช่ครับหัวเอียงนิดนึง
เพราะว่า ต้องลองดูตัวนี้วันเสาร์
<laughs>
ไม่รู้ว่ามันจะกลับมาตึงเหมือนเดิมหรือเปล่า
อาจจะได้ไปนอกไหมเนี่ยดูทรง
ไม่ไปอะครับเพราะว่ามุกมันไม่ข้ามไง
ไม่ไป อ๋อมุกไม่ข้ามหัวไม่โดนตลาดนอก
ใช่ไหมฮะ แต่เนื้อตัวมันโอเค
คือไม่โดนตลาดนอกนะ
อันนี้เหมาะสำหรับเล่นได้
เล่นเล่นเล่นในไทยเลี้ยงเล่นได้
ครับ
แต่ไม่โดนตลาดนอกเพราะพี่เปิ้ลอธิบายว่ามุกไม่ข้ามหัวนะครับยังไม่สุด
สีมันน่ารักดี
อ๋อ F1 ตัวนี้ยังอยู่นี่พี่เปิ้ล
ยังอยู่เลยครับ
3 อาทิตย์แล้วนะเนี่ย
ครับรักผมมากเลย
รักพี่เปิ้ลมากพี่เปิ้ลบอก
รักจนเรา จะเริ่มเบื่อแล้วครับ จาก 4,000 นี่เอาไป
<laughs>
3,000 แล้วกัน
จาก 4,000 พี่เปิ้ลลดเหลือ 3,000 แล้วนะครับเนี่ยพี่เปิ้ลบอกเริ่มเบื่อแล้วรักมาก
ผมว่าจะไปโชว์ร้านใหม่ผมอ่ะ
อ๋อเอาไปโชว์ร้านใหม่ได้นะ
ใช่ไหมมันอยู่ริมถนนไง เนี่ยจะเอาไปคู่เนี้ยไปลอยโชว์ร้านใหม่ลอยแต่ว่าตู้มันตู้30ไง
นี่ มาจัดตัวนี้ไปเลยครับนี่
ใช่
ของพี่เปิ้ลครับ
จะไปลอยคู่ร้านใหม่ครับคอยดู
เอาไปลอยร้านใหม่ เอาไปไหว้เอาไปลอย
ติดถนนใหญ่เลยไว้โชว์เลย
เดี๋ยวพี่เปิ้ลทำร้านใหม่เสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปถ่ายร้านพี่เปิ้ลใหม่ให้นะครับเผื่อใครจะได้จะมาดูร้านใหม่พี่เปิ้ล
ครับ
โอ้ตัวนี้เป็นไหมไทย
ช็อต
short body
เครื่องติดหัว
พี่เปิ้ลปกติไหมไทยถ้าเอาแบบคลุมหัวเลยอะมีไหม
มีครับ
มีอยู่ใช่ไหมครับ
มีครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันเนื้อมันออกมาทางฟ้า นะฮะมันมีตัวอีกตัวหนึ่งตอนนี้ที่นิยมกันคือขาว
อ๋อเหรอ
ใช่มันจะมีสองแบบมีสีฟ้า
อ๋อ
แล้วก็สีขาวแต่ถ้าสีขาวตัวนี้กำลังนิยมต่างประเทศนะฮะ
เขาจะเรียกไหมไทยไหมหรือเรียกแพลตินัม
ก็เรียกเป็นแพลตินัมนี่ครับ
เรียกเป็นแพลตินัมเนาะ
ใช่ แต่ว่าโดยรวมมันก็คือไหมไทย
อ๋อ พี่เปิ้ลบอกว่าตอนนี้มันจะแยกเป็นสองสีนะครับก็คือจะมีสีฟ้าที่เราเรียกไหมไทยทั่วไปเนี่ยนะครับแบบนี้เลยนะ แล้วก็จะมีออกขาวคือเป็นมุกขาวเคลือบ ทางนอกเขาเรียกแพลตินัมนะครับ ตลาดนอกต้องการด้วยนะ ถ้าเป็นไหมไทยพวกนี้ mark เขาไม่ดูแล้วใช่ไหมพี่
มาไม่ดูครับ
mark ไม่ดูแล้วจะยาวจะมีจะไม่มีก็ได้
แต่ราคาอาจจะสู้ไอ้ขาวๆไม่ได้
อ๋อราคาสู้มุกขาวไม่ได้ถ้าเป็นมุกฟ้าอย่างนี้กับมุกขาวเนาะ
ใช่
เออข้อมูลใหม่เลย แม้แล้วมันต้องมาจากพวกสายไหนอะพี่ถ้าว่าเป็นมุกขาว
ผมว่าจะเป็นกำฟ้าเนี่ยครับหลุดมาจากกำฟ้า
มาจากการหลุดมาจากกำฟาอ๋อเป็นปลาเคลือบที่หลุดมาจากกำฟา
ใช่ ใช่ครับ
อืม
มันจะออกมาทางสีออกโทนขาวขาวนวลนวล
โทนขาว อ๋อเป็นปลาเคลือบที่หลุดมาจากกำฟา
อันนี้มันจะออกไปทางเขียวเขียวฟ้า
ก็คืออันนี้อาจจะมาจากฟาเวอร์อย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับใช่
อ่า
แต่มันได้ช็อตได้สั้นเนี่ย
อืมอันนี้คืออะไรพี่เอามาเอาตัวเมียเหรอ
ครับมัน
อ๋อล่อตัวเมีย
ใช่รอตรงนี้เขาก็อยู่กันได้นะตัวนี้แต่ว่าโดนหางตะลุด
<laughs> อยู่กันได้แบบช้ำนิดๆ
ใช่ ทับนิดๆช้ำนิดๆช้ำนิดๆ
<laughs> ก็อาทิตย์นี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับพี่เปิ้ลติดลูกค้าละ <laughs> พี่เปิ้ลติดลูกค้าก็ไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับสำหรับปลาหมอสี สวัสดีครับ